สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำสันธานกันนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำสันธานได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถจำแนกชนิดของคำสันธานได้ค่ะ คำสันธานหมายถึงเป็นคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยค หรือเชื่อมความให้สละสลวย ดังตัวอย่างนะคะ หนึ่ง เชื่อมคำกับคำ เช่น หมากับแมว คุณกับผม คำเชื่อมหรือคำสันธานคือคำว่ากับ ตัวอย่างที่สอง เชื่อมประโยคกับประโยค เช่น ฉันชอบเที่ยวป่า แต่น้องชอบเที่ยวทะเล คำสันธานเชื่อมประโยคกับประโยคคือคำว่าแต่ สาม เชื่อมความให้สละสลวย เช่น ครูมั่นใจว่าเขาเป็นคนดี คำว่าก็เป็นคำเชื่อมให้เขาให้ความสละสลวยค่ะ ต่อไปเรามารู้จักคำสันธาน คำสันธานมีหลายลักษณะนะคะ หนึ่ง เชื่อมความที่คล้อยตามกัน ได้แก่คำ และ กับ ถ้าจุดจุดก็ พอจุดจุดก็ เมื่อจุดจุดก็ ครั้นจุดจุดก็ ขณะที่ เป็นต้น วันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้ชมนะคะ หนึ่ง พอพระอาทิตย์ตกดินสัตว์ป่าก็เริ่มออกหากิน คำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกัน ได้แก่คำว่าพอจุดจุดก็ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาขับรถเร็วขณะที่ฝนยังตกอยู่ คำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันคือคำว่าขณะที่ค่ะ สอง เชื่อมความขัดแย้งกันได้แก่คำแต่ แต่ว่า กว่าจุดจุดก็ ถึงจุดจุดก็ แต่จุดจุดก็ แม้จุดจุดก็ เป็นต้น ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง เขาเป็นคนฉลาดมาก แต่ว่าเขาไม่รอบคอบ คำสันธานเชื่อมความขัดแย้งคือคำว่าแต่ว่า ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ถึงเขาจะมีรายได้สูง เขาก็เป็นคนประหยัด คำสันธานเชื่อมความขัดแย้งก็คือคำว่า ถึง และคำว่าก็ สาม เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน ได้แก่คำ เพราะ จึง ฉะนั้น ดังนั้น เพราะจุดจุดจึง เพราะฉะนั้นจุดจุดจึง ดังนั้นจุดจุดจึง เป็นต้น ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง เพราะรถประจำทางไม่มา ฉันจึงต้องเดินไปทำงาน คำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน คือคำว่า เพราะจุดจุดจึง สอง เขาไม่มาตามนัด ดังนั้นฉันจึงไม่รอเขา คำสันธานเชื่อมความเป็นเหตุเป็นผล คือคำว่า ดังนั้น จึง ค่ะ สี่ เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่คำ หรือ มิฉะนั้น ไม่จุดจุดก็ ไม่เช่นนั้น หรือไม่ก็ เป็นต้น ตัวอย่างนะคะ ฉันหรือเธอที่จะสอบได้ที่หนึ่ง คำสันธานเชื่อมความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คือคำว่า หรือ ตัวอย่างที่สองนะคะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คุณจะได้รับข่าวดี คำสันธานเชื่อมความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คือคำว่า ไม่ และก็ ก็ ห้า เชื่อมความให้สละสลวย ได้แก่คำ ก็ อย่างไรก็ดี อย่างไรก็ตาม เป็นต้น ตัวอย่างนะคะ คนไทยก็มีความคิดดีๆหลายอย่าง คำสันธานเชื่อมความให้สละสลวยคือคำว่า ก็ ตัวอย่างที่สองนะคะ อย่างไรก็ดี ฉันจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้กับทุกคน คำสันธานเชื่อมให้สละสลวยคือคำว่า อย่างไรก็ดี เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องคำสันธานแล้ว เด็กๆทำใบงาน แล้วถ่ายภาพส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องคำสันธาน ครูขอจบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ